สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บนโลกของเรานะครับมีความหลากหลายของระบบนิเวศ เพราะมีสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าโลกของเรามีความหลากหลายทางชีวภาพ ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ ก็แบ่งได้เป็น 3 ระดับ 1. ความหลากหลายของระบบนิเวศ เป็นความหลากหลายที่ขึ้นอยู่กับลักษณะพื้นที่ ทั้งลักษณะภูมิประเทศ และลักษณะภูมิอากาศ เช่นในภาคเหนือของไทยนะครับ ก็มีเทือกเขาสูง อากาศหนาวเย็น ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นที่ราบสูง ส่วนภาคใต้นะครับ ก็เป็นเทือกเขาสูง สลับกับพื้นที่ราบชายฝั่ง ความหลากหลายระดับที่เล็กลงมานะครับ ก็คือ 2. ความหลากหลายของชนิดสิ่งมีชีวิต ก็คือมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดในระบบนิเวศเดียวกัน ปัจจัยก็อาจจะมาจากทรัพยากรในระบบนิเวศนั้นๆนะครับ บางระบบนิเวศอาจจะพบสิ่งมีชีวิตไม่กี่ชนิด เช่น ทะเลทราย ก็อาจจะพบพวกแมลง บริเวณขั้วโลก ก็อาจจะพบหมีขั้วโลกหรือนกเพนกวิน แต่เมื่อเทียบกับป่าดิบชื้น ก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตนานาชนิด เพราะมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรมากกว่า ความหลากหลายระดับต่อไปนะครับก็คือ ความหลากหลายทางพันธุกรรม เป็นความหลากหลายของหน่วยพันธุกรรมนะครับ หรือยีน เป็นความหลากหลายในสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันครับ เช่น สุนัขมีทั้งพันธุ์ไทย ชิสุ พุดเดิ้ล บีเกิล พิทบูล ความหลากหลายทางพันธุกรรมนะครับ อาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยการผสมข้ามสายพันธุ์ และก็ได้สายพันธุ์ใหม่ออกมา หรือเกิดจากความตั้งใจของมนุษย์นะครับ สิ่งมีชีวิตที่ได้จึงเกิดการกลายพันธุ์ เรียกว่า mutation ส่วนสิ่งมีชีวิตที่กลายพันธุ์นะครับ เราก็จะเรียกว่า mutant ความหลากหลายทั้ง 3 ระดับนะครับ มีความสัมพันธ์กัน หากส่วนใดได้รับผลกระทบนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบตามไปด้วย ซึ่งตัวการใหญ่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับ มนุษย์เรานี่แหละ เช่น การสร้างเขื่อนในเขตป่าสงวน การทำประมงชายฝั่ง การลุกล้ำป่าเพื่อทำเกษตร ทุกการกระทำของมนุษย์นะครับ ก็ส่งผลต่อความหลากหลายในแต่ละระดับของสิ่งมีชีวิตนะครับ นักเรียนคงพอจะเห็นภาพนะครับ เราอาจจะยังไม่มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงความหลากหลายทางชีวภาพณตอนนี้นะครับ แต่ในอนาคตอาจจะไม่แน่ ดังนั้นเราลองพิจารณาดูนะครับ ว่าผลกระทบเป็นแบบใดได้บ้าง อย่าลืมทบทวนในใบงานนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับคาบนี้ สวัสดีครับ